การแสดงออกถึงพลังแห่งความสมัครสมานสามัคคีของเหล่าพุทธบุตรจากทั่วทุกภูมิภาค ที่ท่านได้เมตตาเดินทางมาถวายกำลังใจแด่พระเดชพระคุณ พระเทพญาณมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย จากการที่ถูกกล่าวหาโดยไม่ชอบธรรม จึงทำให้เกิดภาพการรวมพลังของเหล่าพุทธบุตรจากทั่วสังฆมณฑล ได้เดินทางมาร่วมถวายกำลังใจ และแสดงถึงความบริสุทธิ์ของพระเดชพระคุณ พระเทพญาณมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย
การที่ได้มาร่วมให้กำลังใจกันในวันนี้ก็เพื่อ จะให้ท่านทั้งหลาย หรือญาติโยมผู้บุญทุกท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นว่า คณะสงฆ์ไม่ได้ทอดทิ้งกันไม่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะมีปัญหามีอุปสรรค มีเรื่องราวอะไรต่างๆเราก็จะมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี้ได้ทำงานเพื่อพระศาสนามา สี่สิบกว่าปี ที่ท่านได้เอาชีวิตไปเดิมพัน ที่จะปกป้องรักษาพระศาสนา นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่คณะสงฆ์ต้องมาให้กำลังใจ เพราะว่าบางครั้งไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่ได้ ได้ถูกยัดเยียดข้อกล่าวหา ต่างๆให้ เพราะว่าดูแล้วพระที่ท่าน ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตั้งแต่ยังก่อนไม่ทันได้บวชจนมาบวชปัจนี้นะฮะ ทำความดีสวดมนต์ไหว้พระนั่งธรรมะมากับคุณยายตั้งแต่สมัยเรียน มัธยมโรงเรียนสวนกุหลาบจนไปถึงปัจจุบันพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ยังทำสิ่งที่ดีอย่างนี้มาตลอดไม่มีชั่วโมงไหนเลยที่จะชวนเราทำเสื่อมเสีย โดยเฉพาะยิ่งสาธุชนกัลยาณมิตรพุทธบุตรหรือว่าพุทธบริษัทสี่ท่านก็ตอกย้ำซ้ำเดิมว่าต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวถ้าเกิดเราไม่มาช่วยกันปกป้องรักษาคนดีแล้วต่อไปแล้วใครเราจะกล้าทำความดี ดังนั้น ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะจงช่วยกันปกป้อง คุ้มครองรักษาหลวงพ่อแล้วก็ปกป้องคุ้มครองพระศาสนาด้วย
ที่มาเนี่ยมาให้กำลังใจกับท่านเจ้าคุณท่าน ให้หายป่วยไวๆหายอาพาธไวๆเออวัดที่นี่ก็เป็นสถานที่ว่า เผยแผ่พุทธศาสนาเป็นอย่างสูงอ่ะมีจิตศรัทธาว่าท่านตั้งได้วัด ได้โมราน จิตศรัทธาญาติโยมมากๆเนี่ยคือเราก็ปลื้มใจว่า ศาสนาพุทธคงไม่เสื่อมสลายไป
การที่มาในครั้งนี้ก็มาให้กำลังใจหลวงพ่อ นะให้ต่อสู้แล้วก็ ให้นึกว่ายังมีศิษยานุศิษย์อีกจำนวนมากที่ยังคอยให้ขวัญและกำลังใจ ให้หลวงพ่อได้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์และมีกำลังใจในการต่อสู้อุปสรรค คือวัดพระธรรมกายเนี่ยถือว่าเป็นวัดต้นแบบ ที่วัดอื่นๆทั่วประเทศสามารถที่จะนำไป เป็นแบบอย่างได้เป็นที่สร้างศรัทธาให้แก่ผู้ที่ได้มาแล้วก็ กลับไปแล้วก็สบายใจอ่ะก็ขอขอบคุณ ทางวัดพระธรรมกายแล้วก็ศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านที่ได้ทำงานเพื่อพระศาสนาและเป็นแบบอย่างให้แก่อนุชนคนรุ่นหลังได้มาเรียนรู้ การทำงานและการและการดูแลพระศาสนา
โดยในวันเสาร์ที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะสงฆ์จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือกว่า สามร้อย รูป จากจังหวัดชัยภูมิ บุรีรัมย์ หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี และร้อยเอ็ด ได้เมตตาเดินทางมาถวายกำลังใจแด่พระเดชพระคุณพระเทพญาณมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย ในช่วงเช้าคณะสงฆ์ได้เดินทางไปกราบพระประธานภายในโบสถ์ และได้ร่วมกันสวดมนต์นั่งสมาธิ กลั่นสถานที่แห่งนี้ให้บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป จากนั้นคณะสงฆ์ได้เข้าร่วมฟังสัมมนาในเรื่องคดีความและการถูกกล่าวหาโดยไม่ชอบธรรมของเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเป็นจริงและเข้าใจตรงกันถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เพื่อหาแนวทางในการป้องกันและหยัดสู้เพื่อพระพุทธศาสนา
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะว่า พระพุทธเจ้าสอนให้ใช้หลักกาลามสูตร ซึ่งในครั้งนี้ก็ขอให้ประชาชนทั่วไปได้ ศึกษาข้อมูลอย่างอย่างตรงไปตรงมาแล้วถ้าเกิดว่าประชาชนเชื่อโดยเชื่อโดยที่ไม่มีมูลกล่าวหาหลวงพ่อเนี่ยก็ก็อาจจะเป็นเป็นภัย เป็นภัยอย่างร้ายแรงต่อไปในอนาคตได้
หลวงพ่อธรรมชโยก็เท่าพ่อใหญ่องค์หนึ่งที่เรา รักที่สุดในประเทศไทยนะฮะและทั่วโลกด้วยท่านนี้เป็นเป็นพ่อใหญ่ที่เราจะเลี้ยงลูกหลานได้ทั้งประเทศทั้งประเทศเราและประเทศนอกท่านเป็นผู้ที่มีปัญญามากหายากที่สุดนะ พระธรรมกายเขาสอนคนได้ดีมากนะแม้แต่ลูกศิษย์ลูกหานี่พระนี่ก็มีแต่พระดีๆญาติโยมมานี่ไม่ได้ดีและผู้เจริญด้วย นี่แหละชาวชาวชาวพุทธโดยแท้เลย ใหญ่ที่สุดและแท้จริง
บรรยากาศภายในพิธีถวายกำลังใจ อบอวลไปด้วยความอบอุ่นของเหล่าพุทธบริษัทสี่ที่ได้รวมตัวกันเข้าร่วมพิธี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแด่พระเดชพระคุณพระเทพญาณมหามุนี เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจาก พระครูวิสุทธิธรรมานุศาสตร์ รองเจ้าคณะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี พระครูชินวรวิวัฒน์ เจ้าคณะตำบลหนองกุงทับม้า เลขานุการเจ้าคณะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี พระครูอรุณเขมากร เจ้าคณะตำบลบ้านบัว เขตสอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ พระครูวาปีชัยธรรม เจ้าคณะตำบลบ้านชวน อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ และคณะสงฆ์สามร้อยกว่ารูป ได้เมตตากล่าวถวายกำลังใจ มอบพระพุทธรูป และมอบช่อดอกไม้ โดยมีพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นตัวแทนถวายการต้อนรับ
วันนี้ได้เดินทางมา ร่วมถวายกำลังใจให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพญาณมหามุนี ที่ ในช่วงนี้ท่านกำลังผจญมารอย่างหนัก แล้วก็มาวันนี้ก็ มาด้วยกันหลายรูปหลายจังหวัด ในภาคอีสาน ก็มาถวายกำลังใจท่าน เนื่องจากว่าได้ติดตามข่าวสารจากสื่อแขนงต่างๆที่ได้นำเสนอมีทั้งแง่บวกแง่ลบ ที่มีต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่มีต่อวัดพระธรรมกายที่ไม่ได้มองเห็นว่า คุณงามความดีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ และชาววัดพระธรรมกายได้มีต่อพระพุทธศาสนาของเรา มีมากเหลือขนานับ ซึ่งเราชาวพุทธ ได้รับรู้รับทราบกันเป็นอย่างดี หลายๆประเทศนานาอารยประเทศที่เดินทางเข้ามาร่วมพิธีกรรมต่างๆล้วนแล้วแต่มีความเชื่อว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านได้ สร้าง อุปการะคุณต่อพระพุทธศาสนามีประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาของเราอย่างมาก
วันนี้มาให้กำลังใจให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพญาณมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย ได้ หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่ท่านผจญอยู่ในในขณะนี้ แล้วก็ให้กำลังใจเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านถูกกล่าวหา มาดูแล้ว ก็ไม่ไม่เป็นความจริงญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายก็มาร่วมกันปฏิบัติธรรม มาสวดมนต์ไหว้พระมาเจริญพระกรรมฐานมาประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะฉะนั้นวัดพระธรรมกายโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นวัดที่สร้างสร้างคนสร้างบุคลากรสร้างบัณฑิต ไม่ใช่สร้าง คนพาล สร้างผู้มีสติปัญญา เพราะฉะนั้นก็มาเห็นแล้วก็น่าชื่นชมน่าดีใจอนุโมทนา
จากนั้นคณะสงฆ์ทั้งสามร้อยกว่ารูปได้ร่วมประกอบพิธีปุพพเปตพลีครั้งที่ห้าสิบ เนื่องในวันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนหก เพื่อให้สาธุชนได้สั่งสมบุญและอุทิศส่วนบุญให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วณสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย นับเป็นการรวมพลังครั้งสำคัญของเหล่าพุทธบุตรผู้เป็นเนื้อนาบุญในพระพุทธศาสนา ที่ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นหายป่วยไวๆ แล้วก็ได้มีกำลัง ที่จะ ต่อสู้หรือ ทำพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่อุบาสกอุบาสิกา ที่เป็นศิษยานุศิษย์หลายๆที่หลายๆแห่ง
อยากท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้อยู่เป็นมิ่งขวัญเป็นร่มโพร่มไทรให้แก่เป็นลูกให้แก่ลูกหลานตลอดไปหลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุขอให้ท่านจงสบายดีจงอยู่อยู่ดีมีสุขจงอย่ามีอะไรเบียดเบียนท่านขอให้ท่านจง หายจากโรค จากภัยแล้วก็หายจากภัยทั้งหลาย
ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดจงดลบันดาลให้หลวงพ่อประสบแต่ความสุขความเจริญโรคภัยไข้เจ็บขอให้หายไวๆ ทำการใดคิดการใดขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ อันตรายใดๆอย่ามาแผ่วพานหลวงพ่อได้
สุดท้ายหรือว่าท้ายที่สุดในวันนี้ก็ขอ อำนวยพรให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพญาณมหามุนีหรือว่าหลวงพ่อธรรมชโย จงหายจากอาพาธนะฮะ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงที่มาแผ่วพานก็ขอให้มาลายหายสิ้นไป อยู่เป็นร่มโพล่มไทรอยู่ให้กำลังใจอยู่เป็นที่พึ่งของลูกศิษย์เหล่ากัลยาณมิตรที่ตั้งใจทำความดีแล้วก็จะทำความดียิ่งขึ้นไปก็เชื่อว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ จะ คลี่คลายมาลายหายสูญสิ้นไป